ผมพูดอยู่นี่ไป อยู่ที่ช่อง 9 นะครับ ที่หน้าช่อง 9 เปิด รับบริจาคเงินช่วยเหลือเหยื่อน้ำท่วมที่อุบลราชธานี และจังหวัดภาคอีสานอื่นๆครับ จะเห็นภาพท่านนายกมารับโทรศัพท์เองนะครับ เมื่อสักครู่นี้พอเปิดสายให้คนโทรศัพท์เข้ามาบริจาค คนแรกโทรศัพท์เข้ามาพูดคุยกับนายกรัฐมนตรีครับ บริจาค 1,000 บาท อีกภาพหนึ่งจะเห็นนะครับ คุณบิณฑ์บรรลือฤทธิ์ก็บินกลับมาจากอุบลเป็นการด่วนวันนี้ครับ เพื่อจะมาร่วม ในการรับโทรศัพท์ ที่ช่อง 9 ด้วยครับ จะเห็นนะครับว่าคุณบินนั่งอยู่ใกล้ๆกันกับรัฐมนตรีดีครับ คุณพุทธิพงษ์ปุณกัน ซึ่ง ก็เป็นหัวเรี่ยวหัวแรงสำคัญในการระดมทุนณ
เป็นอะไรที่
อืม
มันเป็น
มีความสุขกันทั้งนั้น
ครับเขามีความสุขกันมากครับ
ครับ
เขาพร้อมที่จะรอบินรอ
คุณชัยครับ ครับผม
หน่วยงานเขาจะนั่งรอเขาไม่ได้ซีเรียสเขาพร้อมจะพบคุณบินเลย
อืม
ใช่ใช่ครับใช่ครับ
ครับ
แล้วก็ ไม่เฉพาะในอุบลเท่านั้นนะฮะคุณวิชัย
ครับ ครับ
ก็จะมี ที่เขาวางแผนไว้ว่าจะอยู่อุบลอีกประมาณ3
อืม
วันนะท่านนะ
ครับ
แล้วก็จะไปที่ร้อยเอ็ดนะฮะแล้วก็จะไปที่ยโสธรจะไปที่อำเภอคำเขื่อนแก้วแล้วก็มหาชนะชัย
อืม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  ใช่ ครับ
นะครับผมยิ่งซึ่งในรวมในงบประมาณ200 กว่าล้านนี่แหละฮะก็จะแจก
อ๋อ ครับครับเพราะว่าจังหวัดใกล้เคียงก็มีหลายจังหวัดนะครับที่โดนน้ำท่วมเหมือนกันถึงแม้ว่า อุบลจะหนักที่สุดก็ตามเนี่ยอืม
ครับใช่ครับใช่ครับแล้วก็ปัจจัยสำคัญ
อืมอืมอืม
ที่จำเป็นสำหรับพี่น้องเนี่ย
ครับ
เรามาคิดดูแล้วนะฮะมันก็ลงเอยด้วยว่า
อืม
คือตังครับผมคือเงิน หมายความว่าน้ำท่วมบ้านลูกก็ไปอยู่ที่พักพิงพร้อมชุดนักเรียนนะคุณสุวิชัยพร้อมเตารีด
อืม ครับ ครับ ครับ
เจ้าที่ก็ต่อไฟไปให้เสร็จปุ๊บเนี่ยตื่นเช้าขึ้นมาคุณพ่อก็ให้ลูกบางคนมีครอบครัวมีลูก3
อืม
คนนะฮะประถมก็100
ครับ
บาท
ครับ
มัธยม100 บาท
อืม
แล้วก็บางทีมีรายจ่ายเพิ่มเลยก็200 บาทวันหนึ่งต้องใช้เงินนะฮะลูก3 คน300 บาท
ใช่
แล้วก็ต้องผู้ป่วยติดเตียงก็มีนะฮะคุณสุวิชัย
ครับ
ผู้ป่วยติดเตียงน้ำท่วมก็ย้ายขึ้นมาอยู่ที่พักพิงไม่พอต้องไปเช่าบ้านอยู่
อืม เออ
ต้องไปเช่าห้องอยู่นะฮะ
ครับ
ซึ่ง ถ้าไปอยู่ที่พักพิงมันร้อนมันไม่สะดวกเอาซะเลย
อืม
ครับผมไปเช่าบ้านอยู่ก็ต้องมาเสียค่าเช่าบ้าน
ใช่
นะฮะ
ใช่
มันยุ่งเหยิงไปหมดเลยนะครับมันก็เลยว่าเกิดความ
อืม
ปลื้มใจนะฮะเมื่อเราเอาตังค์ไปแจกเขาอะฮะผมก็ยืนแจกกับคุณบินนี่แหละยืน
ครับ ครับ
ยืนอยู่ทั้งวันเลยครับวันนี้
อืมครับ
นะครับ
ครับอืมครับตอนนี้จะให้ดูสลับกันกับที่ถ่ายทอดสดทางช่องเก้าอยู่ขณะนี้นะครับ เพราะว่าครับเนี่ยผมเอามือถือผมให้ดูก็ได้ว่าตอนนี้เนี่ย
ครับผม
รายการที่ทางช่องเก้าที่ท่านทางนายกเนี่ย มาด้วยตัวเองคณะรัฐมนตรีนี่ครับนี่ครับนี่นะครับนายกรัฐมนตรีก็เชิญชวนรัฐมนตรีทั้งหลายมารวมทั้งดาราพิธีกร ต่างๆนะครับมา เพราะว่ารัฐบาลต้องการแสดงเหมือนกันว่าไม่ได้ทอดทิ้งประชาชน และคุณบินก็มาปรากฏที่นี่แล้วอยู่ที่ช่องเก้าแล้วนะครับตอนแรกคุณบินจะไม่ลงมานะยาว
ครับใช่
คุณยาว
ใช่ใช่
เออตอนแรกมันเป็นยังไงอ่ะไปอยู่ใกล้กับคุณบินตอนนั้นมันเป็นยังไงมีการติดต่อมาใช่ไหมครับ
ครับ ถูกต้องครับผมอยู่
ครับ
ครับผมคุณสุวิชัยผมอยู่กับพี่เขาตลอดแรกๆเนี่ยพี่เขาบอกว่า
เออ เออ
ไม่ว่างเพราะว่าผมติดผมต้องช่วยเหลือประชาชนอยู่ผมไม่น่าไปได้หรอก
ครับ
พอเอาไปมาพี่เขาเปลี่ยนใจเมื่อตอนบ่ายๆมานะ
อ่า
3-4 โมง
ครับ
สงสัยมีคนในสำนักนายกนะฮะโทรไปผู้หลักผู้ใหญ่
ครับ ครับ
โทรมาหาคุณบินคุณบินจำจะต้องให้ลูกให้ผู้จัดการเนี่ยจองตั๋วเครื่องบินด่วนเลยแล้วก็
อืม เออ
กำลังแจกเงินอยู่ฮะ
อ่าฮะ
ทิ้งเลยนะทิ้งพวกผมเลยฝากให้ทีมงานมูลนิธิ
อ่า
อยู่แล้วก็แจกแทนแล้วก็ รีบไปขึ้นเครื่องเลยด่วนนะฮะคุณสุวิชัยฮะ
อ่า <laughs> นั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละเพราะว่าผมเข้าใจว่าคนที่ช่วยท่านนายกอยู่เนี่ยอยากจะเห็นภาพของคุณบินมาอยู่ที่ห้องส่งพร้อมกับท่านนายกและรัฐมนตรีท่านทั้งหลายด้วยใช่ไหมครับอืม
<laughs> ใช่ใช่ เกิดการ ใช่ครับใช่ครับ
เออเพราะว่าตอนแรกคุณบินบอกว่าจะให้ คุณเอกใช่ไหม น้อง
ใช่ครับใช่ครับ
อ่า คู่แฝดมาใช่ไหมมาแทนใช่ไหมครับ
ครับผมพี่ไทยครับพี่ไทย
พี่ไทยใช้ คุณ
เอกพันธ์ครับผมเอกพันธ์ลือฤทธิ์
ให้ เอกพันธ์นะ
ตอนแรกจะให้พี่ไทยเนี่ย ไปคุยกับรับโทรศัพท์กับนายกแทน
ใช่
ไปพบปะนายกแทนแล้วที่เนี่ยพอไปมา
ใช่
พี่ไทยเอกพันธ์ก็บอกว่า ถ้าคุณไม่มา ได้ยังไงเพราะว่าคุณเป็นตัวตั้งตัวตีเอาไปมา
<laughs>
ดึงกันไปนะฮะทั้งสองเลยฮะตอนเนี้ย
เออ เออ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 ใช่ใช่ใช่แต่ว่าแน่นอนพอท้ายที่สุดถ้ามีคำร้องขอขอร้องจากทางทำเนียบรัฐบาลคุณบินก็คงปฏิเสธไม่ได้นะอืม
นะครับ ครับผมใช่ฮะใช่ฮะใช่
อืม ครับเพราะคุณบินพยายามจะยืนยันว่าที่ทำนี้ไม่ได้ต้องการที่จะไป ทำให้รัฐบาลเสียหน้าที่ทำนี้
ใช่ใช่
ถูกต้อง
ใช่ไหมเอออืม
ครับ
อืม
ครับผมเพราะว่าเขา เขาไม่ได้โยงการเมืองอะไรเลยเพียงแต่เขาพูดว่า
ครับ
ถ้าได้คนละ1,000 บาทเนี่ย <coughs> พี่น้องได้คนละ1,000
อืม
บาทเนี่ย
ครับ
เขาบอกว่ามันไม่น่าพอแต่ถ้ามีถูกมากกว่านี้เนี่ยถ้าคนละ
ครับ
4,000 5,000 เขาบอกว่าน่าจะเพียงพอ
อืม
ขออีกได้ไหมขอบริจาคอีกอะไรประมาณนี้
ครับ อืม
ครับผมเมื่อเขาเอ่ยแบบนี้เขาก็ เขาบอกว่าไม่ได้มา
อืม
สะกิดหรือกันแน่กันแน่รัฐบาลนะที่เขาก็บอกแล้วนะฮะ
<laughs> ใช่ ใช่
รัฐบาลก็เกิดการตื่นตัวนะท่านนะดูแล้วเนี่ยเกิดการ
อ่าฮะใช่ ใช่
ใช่ใช่
ใช่ใช่ที่คุยกับชาวบ้านที่รับเงินไป5,000เนี่ยกับที่คุณยาวคุยกับชาวบ้านเขาจะเอาไปทำอะไรซื้ออะไรบ้าง
โอ้โห
ต้อง
ท่านครับ
เขาต้องเก็บไว้ก่อน
เขาต้องเก็บไว้ก่อนนะฮะท่าน
เขาไม่กล้าใช้
เขาคงจะยังไม่กล้าใช้ท่านเอ้ยเพราะว่าน้ำยังอยู่ครึ่งบ้านเลยอ่ะ
ครับ อืมอืมอืม
ผมคิดว่าเขาต้อง หนึ่งละฮะการใช้จ่ายใน การโรงเรียนลูกนะฮะศึกษาลูกสองแล้วก็ซื้อหยูกซื้อยา
ใช่ อืม
นะฮะซื้อผ้าอนามัยซื้อ น้ำดื่มซื้ออาหารการกินซึ่งเงินมันก็จะหมุนเวียนอยู่ในร้านค้านั่นแหละแถววารินชำราบนะฮะแถวที่เราไปแจกนี่แหละ
อืม ใช่ ครับ
มันเหมือนกับคำว่ามันเกิดการหมุนเวียนอีกอย่างหนึ่ง
อืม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 
นะฮะเขา <laughs> ผมว่ามันก็ดีนะท่านนะใช่ไหมฮะ
จะแน่นอนมันก็จะช่วยเศรษฐกิจในท้องที่ด้วยเพราะว่าถ้าน้ำลดเมื่อไหร่ร้านเริ่มเปิดกลับมาเมื่อไหร่เนี่ยเงินเหล่านี้ก็จะหมุนเวียนเข้าไปในระบบเศรษฐกิจของจังหวัดนั้นๆเองครับอืมอืม
ครับ ครับ ครับผมแล้วก็คุณบิณฑ์บรรลือฤทธิ์30 กว่าปีนะคุณ Suthichai
ครับ ครับ
ที่ช่วยเหลือสังคมมาใน ลักษณะของมูลนิธิแบบเนี้ย
ครับ
มีครั้งนี้เป็นครั้งที่คลาสสิกแล้วก็เป็นครั้งที่ fever ที่สุดในโลกโซเชียลมีเดีย
ใช่
ท่านซึ่งจนที่เขาตั้งตัวไม่ติดนะฮะจนทีมงานมูลที่เนี่ยโอ้โห
ครับ อืมอืม
ทุกคนนะฮะทีมงานเนี่ยท่านนะฮะผมก็หนึ่งคนกับคุณเขมร
หม ดที่ร่วม กันดู
ครับมูลที่ร่วมกันอยู่ตั้งตัวไม่ติดนะฮะรวมทั้งคุณ
ครับ
Suthichai ด้วยนะฮะที่ผม
ครับ
โทรไปคุณ Suthichai ก็ไลฟ์สดมาผมก็แจ้งพี่คณะแต่พี่เขาอยู่ก็ได้คุยนะฮะเข้าเฟรมแต่ว่าครั้งนี้เป็น
ครับ ใช่
ครั้งที่
อ่าฮะ
แรงและเป็นครั้งที่
แรงมาก
fever มากๆเลยนะฮะที่เขาพูดเลยนะฮะพี่ครับผม
ครับ ครับ ครับครับผมก็เชื่อว่าเป็นความปลื้มใจของบินมากที่ไม่เคยนึกเลยว่า กระแสความ เมตตา อาสาสมัครจิตอาสาของคนไทยเนี่ยจะร้อนแรงแล้วก็ไหล อย่างเชี่ยวกรากขนาดนี้นะอืมอืม
ครับผมใช่ครับใช่ครับ
อืม อืมอืม อืม
ในช่วงที่ผมอยู่จุดบริจาคเงินนะฮะ
ครับ
ผมก็บริจาคจุดแรกผ่านไปแล้วก็มีท่านเจ้าของ คุณสุรศักดิ์เหล่าสายเชื้อท่านเจ้าของโตต้าดีเยี่ยมนะฮะ
ครับ
ก็มาสมทบอีกนะฮะด้านหนึ่งแล้วก็มีอบจ.จังหวัดก็มาสมทบคือหมายความว่าเมื่อมีหัวแล้วเนี่ยหางเนี่ยโอ้โหท่านไม่บาดไม่ไหวกองเป็น 2-3 รถ10 ล้อนะฮะ
เออเออ
เอาใช่ฮะเอาของมากองไว้โอ้โห
ครับ
ท่านนะมันผมว่าอีก 2-3 วันเนี่ยแจกเนี่ยไม่น่าหมดนะฮะ
ครับ ไม่หมดไม่หมดครับฉะนั้นจริงๆเขาไม่ได้ขาดแคลนเช่นน้ำเนิมอาหารกับอาหารแห้งนี่พอมีใช่ไหมครับ
ไม่น่า
เหลือครับเหลือครับมี
เหลือนะ
เหลือมีครับท่าน
ครับ
ครับ
ตอนนี้ เหลือเลยครับ
มีฮะพวก
ครับอืม
ปลากระป๋อง
อืม
พวกที่เป็นอาหารแห้งต่างๆนะไม่ว่าจะเป็นเส้นบะหมี่เป็นอะไรต่างๆนานาแล้วก็
อาหารแห้ง ข้าว
พวกปลานะฮะพวกอาหารใน
อืม
ครบหมดเลย
ตลาดสดก็ยังมีขายอยู่ฮะท่าน
ครับ
ยังคนยังเดินจ่ายตลาดกันอยู่ปกติเลยนะฮะตอนเนี้ยนะครับผม
ครับ ครับ ครับแต่ปัญหาใหญ่คือว่าเมื่อฟื้นฟูแล้วเมื่อน้ำลดแล้วนี่สิครับจะต้องกลับไป ซ่อมบ้านจะต้องกลับไปแก้ ปัญหาที่มีอยู่ขยะที่กองอยู่แล้วก็แน่นอนบางคนก็อาจจะเจ็บป่วยด้วยโรค ในภาวะน้ำท่วมนี่จะมีโรคระบาดพอสมควรทีเดียวนะครับตรงนี้ก็จะเป็นอีกจุดหนึ่งที่ต้องช่วยกันฟื้นฟูให้ได้ด้วย
โอ้โห
ใช่แน่นอน
แน่นอนท่านเรื่องใหญ่เลยตรงเป๊ะเลยก็คือบางทีหม้อหุงข้าวนี่ท่านต้องหาซื้อใหม่แล้ว
อืม เออครับ
พัดลมใช่ฮะตู้เย็น
ครับ
พวกเบเกอร์ไฟฟ้าพวกตู้เสื้อผ้าพวกอะไรเนี่ยท่านฮะโอ้โห
อืม ใช่
มันจะตามมาเยอะมากเลยนะฮะ
ครับ
มันจะตาม
ใช่
จริงๆฮะ
ใช่ใช่ครับครับดังนั้นที่คุณยาวลงไปนี่ไปช่วยทำอะไรบ้างไปในภาวะอย่างนี้คนเล่นตลกจะไปตลกไหวเหรอ
โอ้โห
ก็ไปสร้างสีสัน
ท่านมัน สร้างสีสันผมจับไมค์ 3-4 ชั่วโมงไม่ได้หยุดแล้วครับคุณสุวิชัย
เออ เหรอเหรอแล้วมันตลกได้เหรอมันตลกยังไงในภาวะที่เขาเศร้าโศกเนี่ย
ได้ครับคุณสุวิชัยตลกให้พี่น้อง
ตลกแน่นอน เพ ราะชาวบ้านเขารู้ว่าเขาต้องได้ตังค์แน่นอน
ใช่ฮะ
เราพูดไปอะไรมาเพราะว่าเขาได้
เหรอฮะ
ให้คุณเขมรพูดเรื่องตลกหน่อย
ตังค์แน่นอน
ไหนเราพูดหน่อยที่คุณเขมรคุณเขมรพูดหน่อยที่ตลกยังไง
คุณเขมร พูดหน่อยพูดหน่อยเรื่องตลกยังไง
เออเล่นตลกยังไงเนี่ยในภาวะน่าสนใจมากในภาวะน้ำท่วมเนี่ยนะเขากำลังหาทางแก้ปัญหากันอยู่แล้วก็มีตัวตลกมาช่วยเนี่ยเออตัวตลกจะช่วยยังไงนอกจากมาช่วยแจกเงินมาช่วยให้กำลังใจแล้วเนี่ยจะให้เรื่องเล่าแล้วให้เขาหัวเราะเนี่ยมันเล่าเรื่องแบบไหนอ่ะ
ก็ ก็คือครั้งแรกนะฮะ
ครั้งแรกเราก็ต้องพูดก่อนว่าเรามาเล่นตลกนะใครเครียดให้พวกท่านเลยพ่อแม่พี่น้องที่ฟังนะ
ครับ
ได้ดูกันนะขอให้ฮานะถ้าไม่ฮานี่จะไม่ได้ตังค์ 5,000 เขาก็ต้องหา
อ๋อ
อย่างเช่นว่า
นี่บังคับเขานี่บังคับเขาให้หัวเราะนี่นะถ้าไม่งั้นจะไม่ได้5,000เนี่ยนะ
ใช่เขาก็ต้องหาคือเราเอาเงินบังคับให้เขาหาครับคุณศรีชัย
<laughs> อันนี้จะบาปไปหน่อยนะ อ่า
ครับ
เออ อ่าละ
แล้วก็จะร้องเพลง น้ำตาสาวารินนะ
เออเออน้ำตาสาวารินชำราบเออเออ
ครับ น้ำตาสาวาริน อะไรนะ
วันนี้
สาววารินวันนี้ไม่ต้องกินน้ำตาเพราะไทยเอกพันธ์ เขามา มอบซับน้ำตาให้แก่สาววาริน
โอ้โหแล้วนี่แต่งเองเลยเนี่ยคิดเอาเองเลยเหรอ
อะไร ครับ
<laughs> เอา
ครับผม
เออเออแล้วก็เขาก็คงมีความสุขมีอารมณ์ขันใช่ไหมเห็นอย่างนี้
ผมมีความสุขมาก
มีครับท่าน
ว่า
มีความสุขมีอารมณ์ขันดี
ครับ
นะฮะเขา
ครับ
ชอบนะครับแล้วก็เป็นภาษาเดียวกันด้วยฮะคุณจินชัย
อืม เออ
ภาษาอีสาน
ใช่ใช่ใช่
มันก็เลยง่ายครับ
อืมอืมอืมครับครับจะพูด
และที่มีความสุขมากคือคุณบิณฑ์บรรลือฤทธิ์นะครับเขาก็จะมีความสุขมากคุณบิณฑ์บรรลือฤทธิ์
ยาว คุณบิน ครับ
ครับ
ครับอืม คุณบินนี่เขาสัมผัสกับชาวบ้านแล้วคนที่มาแล้วก็แจกเงินด้วยตัวเองเนี่ยก็คงจะ รู้สึกว่าชีวิตนี้ทำเรื่องการกุศลมายาวนานไม่เคยเจอความประทับใจขนาดนี้เลยใช่ไหม
ถูกต้องครับคุณศรีชัยเขาพูดกับพวกเราเองเลยว่า
อืม
โอ้โหนะฮะไม่เคยมีขนาดนี้เลยคิดว่าเงินเต็มที่เนี่ย
อืม ครับ
ก็จะไม่เกินประมาณ 10-20 ล้านบาทเท่านั้นเอง
เออ
นะฮะเขาก็ไม่ตั้งตัวไม่ติดเหมือนกับเขาไม่ฝันเลยนะฮะ
เออ อืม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 
แล้วก็จะมีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นเขาถึง ภาวนาบอกว่าผมเป็นสะพานบุญนะ
สะพานบุญ
เงินเป็นร้อยล้านพันล้านก็จริงผมไม่
ครับ
คิดที่จะเอาเข้าพกเข้าห่อแม้แต่บาทเดียวครับคุณวิชัย
ครับครับอืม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 
นะฮะ ผมว่าเป็นเรื่องจริงมากๆเลย
ครับ
นะฮะเป็นเรื่องจริงจริงๆนะครับ
ครับ
ผมถึงสละเวลากับคุณเขมรนะครับคุณวิชัย
อืม ครับ
จากกรุงเทพจากครอบครัวมา
ครับ
ผมจะอยู่นี่ประมาณสักอาทิตย์หนึ่งนะครับคุณวิชัยครับ
อ๋อเหรออยู่ที่หนึ่งเลยเหรอครับอ๋อครับ
ครับ
อืม
ครับผมได้โทรไปบอกภรรยาผมที่กรุงเทพแล้วว่าให้ดูแลลูกแล้วก็ให้
ครับ <laughs>
มีให้คนมาส่งโรงเรียนลูกแทนนะฮะผมก็คง
อ๋อ ครับ ครับ
<laughs> ช่วยงานตรงนี้ก่อนนะท่านแล้วก็ค่อย
<laughs> ครับ
กลับกรุงเทพนะครับ
คุณยาวกับเขมรจะทำอะไรบ้างครับที่จะช่วยคนอุบลนอกแน่นอนไปให้กำลังใจเขาไปเล่าเรื่องขำขันให้เขาแต่ขณะเดียวกันก็ไปแจกของไปสำรวจดูความต้องการเขาด้วยใช่ไหมครับ
ทุกอย่างเลยครับ
อืมอืม
ทุกอย่างเลยช่วยกันทุกอย่างเลย
มีอะไรบ้างฮะ
แล้วก็ในกลุ่มของร่วมกตัญญูทุกคน รวมพลังกันช่วยทุกคนครับ
ครับผมนอกจากเล่นตลกร้องเพลงนะฮะกับวงดนตรีทหาร
ครับ
แล้วก็เอาชาวบ้านขึ้นมาเล่นด้วย
ชาวบ้านเข้ามาสัมภาษณ์ด้วยนะฮะมาเล่นด้วยว่ามาฝึกเล่นตลกกับ
มาเล่นด้วย
พวกเราหน่อยถ้าเล่นตลกเป็นแล้วก็จะได้รับ 5,000 ถ้าเล่นไม่ขำเนี่ย
อ๋อ อืม อ๋อ
ก็
ไม่หัวเราะไม่ได้ 5,000
ยังไม่รับ 5,000
โอ้โหดร้ายทารุณโหดร้ายทารุณมากไปข่มขู่เขาอีกเออ
เป็นการบังคับขับโดยธรรมชาตินะท่าน บัง
<laughs>
คับ
แต่ว่า
ให้ชาวบ้าน
แต่ว่าชาวบ้านเขาก็รู้จักยาและรู้จักคุณเขมรดีเนี่ยนะ
ครับผมก็ได้ถือกระเป๋าเงินนะช่วยเขานะฮะกระเป๋าเงิน10
อ่า
กว่าล้านบาทนะฮะ
โอ
ผมได้
้
ยื่
เออ
นทีละ 5,000 5,000
อ๋อเป็น
แล้วก็ตามรายชื่อนะฮะ
เอาเป็นคนแจกด้วยเป็นคนแจกด้วยตามรายชื่ออ๋ออ๋อ
ตามรายชื่อ ครับผมแล้วก็หางแถวจะมีเจ้าที่มูลนิธิดูแลนะคุมนะท่านนะว่ามีคนอื่นเข้าไปสวมหรือเปล่าจะวนหรือเปล่า
ครับ ครับ อืมอืม อืมอืมอืม
หรือ นะฮะรายชื่อสำรวจตกหล่นนะฮะ
ครับ ครับ
ไหนเมื่อเสร็จเมื่อแจกเสร็จปุ๊บจุดหนึ่งเนี่ย
ครับ
ต้องหยุดแล้วก็สำรวจก่อนว่าครบไหมนะท่านนะ
อืม ครับ ครับอืม
ค่อยเคลื่อนที่ไปอีกที่หนึ่งนะฮะ
อืมอืมอืมใช่ครับ
ประมาณนี้นะฮะ
ใช่ครับ
ที่
ครับ ครับคือชาวอุบลก็บอกว่าน้ำท่วมครั้งนี้ร้ายแรงร้ายแรงที่สุดใน27ปีเลยนะครับ
ครับผม
อืม อืมอืม
ครับ
เป็นภัยพิบัติที่รุนแรงที่เขาคาดไม่ถึงว่ามันจะหนักหน่วงขนาดนี้เลยครับอืม
โอ้โหใช่ครับเพราะว่าคนเฒ่าคนแก่ในพื้นที่เขาบอกว่า
อืม อืม
ตั้งแต่ยายเกิดมาเนี่ยเพิ่งเจอว่าน้ำมันเยอะขนาดนี้
ครับ ใช่
ฝนก็ไม่ได้ตก
ครับ
มากมายอะไรนะฮะฝนตกติดต่อกันแค่
ครับครับ
4-5 วัน
ครับ
แล้วก็น้ำมันไม่รู้มาจากไหน
ครับ
นะฮะมันขึ้นมาพยายามก่อนหน้านั้นน่ะ
อืม ครับ
2-3 วันน่ะนะท่านเขาเตรียมตัวที่จะช่วยภัยแล้งกันนะ
ครับ เออ
เตรียมตัวที่องค์กรบริษัทต่างๆคนมีตังค์นะฮะเตรียมตัวที่จะช่วยภัยแล้งเพราะว่าชาวบ้านไม่ได้ทำนาเลย
ครับ เออ
นะฮะจะ ซื้อข้าวสารมันแพงใช่ไหมฮะก่อนนั้นน่ะ
ครับครับ
ซื้อสารรัฐบาลก็รณรงค์ข้าวสารลดราคาใช่ไหมฮะ
ครับ
ให้กักตุนข้าวสารเนี่ยเอาข้าวสารออกมาขายในราคาถูก
อืม ครับ
ได้แล้วล่ะ บริษัทต่างๆซื้อข้าวสารแจกประชาชนแล้ว
เออ
เอาไปเอามาแค่ผ่านแค่4 วันนะฮะท่าน
ครับ
นะฮะ
อืม
การจะช่วยเหลือภัยแล้งกลายเป็นช่วยเหลือน้ำท่วมแทน
เออใช่มันพลิกสถานการณ์อย่างเหลือเชื่อเลยนะครับ
ครับ มัน ครับ
อืมอืม ครับแล้วถ้าคุณยาวกับคุณเขมรนั่งเรือออกไปเนี่ยจะมีชาวบ้านที่ติดอยู่ในบ้านต่างๆที่ไม่ยอมย้ายออกมาเพราะกลัวโจรมาขโมยของก็มีไม่น้อยนะครับ
ยัง
ยังไม่ได้เข้าไป
เพราะว่า ยังไม่ได้ลงน้ำครับเพราะ
ครับ
เรา
ช่วงนี้ยังอยู่บนบกอยู่
อ่า
เออ
พี่วินเขาบอกว่าวันพฤหัสจะลงน้ำเข้าไป
อ่า
เออเรา
วันพฤหัสจะลงเรือ
ลงเรือลงเรือ
เข้าไป
ครับ
วันพฤหัสครับคุณสุวิชัยครับเราจะลงเรือกันครับผม
ครับ ครับอืมครับ
ยังอยู่บนบกอยู่ครับเรายังเป็น
ครับ
มนุษย์บกอยู่ครับตอนนี้นะฮะ
เออเออครับ
แจกของบนบกครับ
ครับ
ครับคุณสุวิชัยฮะแจก
ใช่ใช่
วันพฤหัสคือว่าลงเรือเข้าไปข้างใน
ลงใช่ครับเพราะว่ามีคนบอกผมว่ามีคนที่ติดอยู่ในบ้านเยอะเพราะว่าไม่ยอมออก
มีคนติดอยู่
มี
จากบ้านเพราะกลัวว่าออกจากบ้านแล้วเนี่ยมันก็มีพวกมิจฉาชีพเหมือนกัน ไปขโมยของ
ถูกต้องครับ
เออมันก็แปลกนะ
เขาเป็นห่วง
อืม
ใช่ใช่เขาเป็นห่วง ของใช้ในบ้านซึ่งเก็บไปรักษาไว้บน อะไรนะฮะบนเทิบบนหลังคาน่ะเก็บเข้าไปอัดไปอะไรไป
ครับ
แล้วที่เนี่ยกลางคืนเนี่ยไม่รู้ว่าเรือใครหาปลาบ้างหรือยังไง
ครับ อืม ใช่
ก็เรือเครื่องหางปลาก็วิ่งกัน
ใช่ ครับ
บางคนเขาก็กลัว
ครับ
ทรัพย์สินกลัว
อืมอืมใช่
พวก อะไรของใช้ในบ้านนะฮะเสียหายแบบนี้ก็มีนะพี่ครับมีเหมือนกัน
ใช่ นั่นสิ นั่นสิ เออเป็นเรื่องแปลกมากคนไทยที่มีเมตตาก็มีเยอะแต่คนไทยที่มีความรู้สึกที่แย่มากในภาวะเอาเปรียบหรือว่าไปฉวยโอกาสของความวุ่นวายความทุกข์ยากของคน ไปทำอย่างนี้ก็มีไปขโมยของเขาก็มี ไป จะเรียกว่าปล้นคนที่เป็นเหยื่อน้ำท่วมเลยก็มีไปซ้ำเติม ความทุกข์ความลำบากยากเย็นของคนอย่างนี้ก็มีดังนั้นก็อยากจะให้ไปสำรวจดูนะครับว่าเราจะทำยังไงป้องกันช่วยเหลือเขาอย่างไรด้วยครับ อืม
ครับ
ครับครับ
ครับผมมัน ไม่น่าจะเกิดขึ้นนะฮะแต่ว่าคนที่
อืม
มีชื่อออกมาเป็นหมายเลขบัญชีปลอมเนี่ยเขาก็บอกว่าเขาไม่ได้ทำมีคนอื่นเนี่ยแกล้งเอาหมายเลขบัญชีเขาเนี่ยไปทำ
โอ้เอาเหรอเออเออ
ครับผมน้องคนนั้นเขาก็
อืม
ที่เขาโดนเขาก็ ไปแจ้งความไว้เหมือนกันนะครับว่าเขาโดน
ครับ ครับ
เอาชื่
อืม
อไปนะฮะ
อืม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 
เอาชื่อเขาเอาชื่อน้องเขาเนี่ยไปขึ้นว่าเป็นบัญชีของเขาอย่างเงี้ย
ครับครับ
โอ้โห
ไม่ไหว
นะฮะ
แย่มากแย่มากแย่จริงๆอืมอืม
จริงๆแล้วเนี่ย ครับครับท่าน
ในยามวิกฤตนี่แหละเราจะเห็นของจริงคนจริง ธาตุแท้ของคนนั่นแหละนะครับ อืมครับดังนั้นก็ต้องขอบคุณคุณยาวและคุณเขมรนะครับที่ลงไป ขึ้นไปช่วยคนอุบล และก็ติดตามจากนี้7 วันก็จะได้เห็นสภาพเข้าใจปัญหาแล้วก็ได้รู้เรื่องราวต่างๆนานาที่มาเล่าสู่กันฟังได้นะครับ คืนนี้ต้องขอบคุณนะครับคุณยาวและคุณเขมรครับที่มา
คุณขอบคุณท่านครับขอบคุณคุณสุวิชัยครับ
ไลฟ์กับเรา สวัส
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีมากครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับขณะนี้ก็ยังหน้าจอช่อง9นะครับ ผมไม่ทราบว่าเป้าหมายที่รัฐบาลตั้งเอาไว้คืนนี้เนี่ยจะบริจาคหรือว่าเชิญชวนให้คนบริจาคเท่าไหร่แต่ว่าเริ่มต้นเมื่อสักครู่200กว่าล้านนี่ น่าจะตั้งเป้าไว้สัก1,000 ล้านนะครับ แต่ว่าที่น่าสนใจมากคือรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีคุณเทวัญ ลิปตพัลลภเนี่ยบอกว่าความจริงมีงบเดิมเนี่ยที่เคยเป็นเงิน บริจาคสำหรับช่วยเหลือคนที่ตกทุกข์ไร้ยากลักษณะอย่างนี้เนี่ยมีอยู่แล้ว790 ล้านบาท ฉะนั้นจึง มี ทุนเดิมอยู่แล้วนะครับถ้าจะช่วยเหลือก็น่าจะมีกองทุนเดิมที่สามารถจะช่วยได้อย่างรวดเร็วแต่ว่าแน่นอนครับการช่วยเหลือผ่านขั้นตอนราชการนั้นก็ต้องช้ากว่าที่เอกชนจะทำจะต้องมีการตรวจสอบจะต้องมีเอกสารจะต้องมีการพิสูจน์ตัวตนกันตรงนี้แหละครับที่ทำให้ ล่าช้ากว่าที่คุณบิณฑ์บรรลือฤทธิ์สามารถจะทำได้ ก็ต้องปรับปรุงแก้ไขระบบระเบียบครับเพราะว่าเวลาเกิด ภัยฉับพลันอย่างนี้ ความเร่งร้อนความรวดเร็วความฉับพลันนั้นสำคัญอย่างยิ่ง เพราะมิฉะนั้นก็จะถูกมองอย่างนี้ครับว่ารัฐบาลช้าไปหรือเปล่า รัฐบาลมี war room มีหน่วยปฏิบัติการที่จะสามารถตัดสินได้เดี๋ยวนั้นเลยหรือเปล่าเพราะในการที่มีหน่วยราชการกระทรวงทบวงกรมต่างๆความรับผิดชอบก็แบ่งกันไป ฉะนั้นถ้าไม่มีการประสานกันจริงเนี่ยมันก็จะทำให้ไม่สามารถจะไปถึง จุดที่เกิดเหตุหรือจุดที่ต้องการความช่วยเหลือเร่งด่วนได้ทันทีบทเรียนต่างๆเหล่านี้หน้าที่หน่วยราชการรัฐบาลจะได้ มีไว้เพราะเราก็ผ่านมามากมายพอสมควรนะครับแต่ทุกครั้งที่เราเจอภัยพิบัติเช่นนี้ก็ดูเหมือนว่าเราจะเริ่มเรียนรู้ กันใหม่อีกครั้งหนึ่งหรืออย่างไรครับ ก็อย่างน้อยที่สุดวันนี้รัฐบาลก็เริ่มเดินหน้าแล้วนะครับก็หวังว่าจะสามารถระดมทุนได้และสามารถจะ ทำให้กระบวนการที่ความช่วยเหลือเหล่านี้ไปถึงประชาชน รวดเร็วฉับพลันและมีประสิทธิภาพสูงสุดนะครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามครับ สวัสดีครับ